คุณละเมิดอะไรอ่ะ คุณเพิ่มเคสสินค้าของคุณไปยังแพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์มีเดียอื่นๆ
ก็แสดงว่าที่เขาพิมพ์อ่ะ
ใครคอมเมนต์ ใครคอมเมนต์ก็ให้ไปสั่ง
ทุกคนค่ะห้ามคอมเมนต์นะคะแล้วเราทำไงต่อ
ตะกร้าหลุดปะ
ตะกร้าหลุดปะ ตะกร้าไม่หลุด
ไม่เป็นไร
ทุกคนไม่ต้องพิมพ์แอปอื่นแล้วนะคะ ทุกคนเบสไม่ได้พูดเลยนะ
ใช่ครับพี่ครับ
เบสไม่ได้ทำเลยนะทำไมทุกคนทำให้เบสโดนนะ
ไม่เป็นไรเขาหวังดี
แล้วทำไม TikTok อ่ะ 3,000 คนในเนี้ยเขารักคุณอ่ะทุกคนพิมพ์ว่า I love TikTok พร้อมกันค่ะ I love TikTok ค่ะ I love TikTok I need TikTok I ขาด TikTok ไม่ได้ I ต้องการ TikTok every day every time ทุกคนพิมพ์ I love TikTok ค่ะห้ามพิมพ์แอปอื่นห้ามพิมพ์อย่างอื่นนะ I love TikTok กันเร็ว I love TikTok I love TikTok พิมพ์ไปให้เขารู้เขาจะได้ไม่แจ้งเตือนเรา เราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎเลยนะเป็นนั่งอยู่เฉยๆมากเลยนะเมื่อกี้ I love TikTok รัก TikTok 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ I love TikTok <laughs> ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรยังไงยังไงก็ TikTok I love TikTok เห็นปะ TikTok เห็นไหมว่าคนรักคุณตั้ง 3,000 คน คนรักคุณเยอะขนาดนี้คุณไม่ต้องโกรธคุณไม่ต้องแจ้งเตือนอะไรไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้ TikTok
ยูทูบไม่รู้อะ
ถ้าเรารักกันเราให้อภัยกันได้แค่นั้นเองให้อภัยแล้วก็ใช้ชีวิตต่อแค่นั้นเอง TikTok มนุษย์คนเรามีผิดพลาดกันได้ผิดพลาดก็ให้อภัยแค่นั้นเอง